ความจริงไม่มีอะไรมากนะครับอาจารย์คือในระบบรัฐสภานะไอการเปลี่ยนแปลงมันมีสามวิธีการมีสามอย่าง ถ้าจะแก้ปัญหาเสถียรภาพรัฐบาลหนึ่งปรับคอรอมอตอนนี้ก็ทำแล้ว
อืม
สองเปลี่ยนนายก
อืม
สามไม่ไหวจริงๆก็ยุบสภา มันจะลำดับไปแบบนี้ครับอาจารย์
อ๋อค่ะ
แต่ว่าของเราเนี่ยรัฐธรรมนูญมันมีตัวเร่ง
อาจารย์
มันมีเรื่องที่เราใช้คำว่านิติสงครามอะตอนนี้ก็มีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
อืม อ่าซึ่งซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจในการรับวินิจฉัย
ถ้ารับปุ๊บนะมีอำนาจในการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ใช่อาจารย์อย่าไปกังวลเรื่องเรื่องเกมทหารเพราะเกมทหารมันมันไกล
อ๋อที่ไม่ได้กังวลเหรอค่ะค่ะค่ะ
คือคือเหมือนกับว่าผมคิดว่ามันมีมันมีความแฟนซีในการที่จะพาดหัวข่าวเกี่ยวกับบทบาทของทหารแต่ว่ามันไม่ไปไกลถึงจุดนั้นหรอกเพราะว่าการเปลี่ยน
อ่า
ครับ
นายกจริงๆแล้วสมมติว่านายกไม่ลาออกแล้วไม่ยุบสภาและสมมติว่าโอ้จะเอานายกให้ได้จริงๆอ่ะศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้เรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรแหละเพราะว่าที่สวไปยื่นเนี่ยถ้าอาจารย์อ่านดูอ่ะมันสอดคล้องกับเนื้อหาที่คุณอุ๊งอิ๊งคุยกับฮุนเซนพอสมควร
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกระบวนการยุติธรรมจะเอาผิดในส่วนนี้ซึ่งเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเป็นไม้นั้นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ไงคือไม้นั้นยังมีอยู่
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ